สมสมกันเกครับอันเป็นใช่เป็นถ้วยเดิมเลยใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเรามา พี่ขอลองคนหน่อยน้องถือ
อ้าว
เทนนิสงั้นพี่ไม่ถ่าย
ไม่ต้องถ่าย
โอเค โอ้ยติดมือนะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ขอลองคนหน่อยสิ
เดี๋ยวคนตอนจบ
โอ้ยเทนนิสมันจะหกเนี่ยเห็นไหมพอเทนนิสคนแรงๆเนี่ย เห็นไหมถ้วยเลอะ นิสัยนี่ เดี๋ยวเราไปดูกันเพี้ยเพี้ย อย่าคนแรงสิคะอย่าคนแรง
เจ้าคนแรง
แล้วดูแล้วทีก็เช็ดด้วยนะ ถ้ามันหกอ่ะ
จิบมือ แล้วไม่เป็นหรอมาทำนานมาก
คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราวันนี้เราขอลากันไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะบ๊าย